มื้อนี้เข้าครัวอีกแล้วนะครับผมพี่น้องเข้าครัวผมสิเฮ็ดหมกพวงไข่นะครับผมนี่ครับ หมกพวงไข่แล้วก็สิมีเครื่องในเครื่องในไก่นะครับผม ใส่ผักนำจักหน่อย ไปลุยกันเลยครับผมพี่น้อง ก่อนอื่นเดี๋ยวผมตำเครื่องก่อนครับพริกแห้งกระเทียมแล้วก็ที่ตะไคร้นะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ พริกแห้งก่อน กระเทียม ตามด้วยตะไคร้นะครับ ตำเลยนะครับผม ครับ ตำให้ละเอียดครับผม ตำเครื่องให้หอมๆให้ละเอียดนะครับ ตำเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ แหลกได้ที่แล้ว อืม ครับผม ตำจนแหลกเข้าก็สิ เอาเครื่องลงเลยนะครับ ลงหม้อเลยครับ ลงหม้อ ครับแบบนี้เลยครับผมลงไปเลยครับ เครื่องในเฮา เอาลงแบบนี้เลยนะครับผมพี่น้อง เป็นตาแซ่บ เรียบร้อยแล้วก็สิ ผักลงไปครับ ผักลงไป พริกหน่วย มาที่นี่ผมก็สิปรุง ปลาร้าลงไปครับปลาแดก ใส่ปลาแดกลงไปเลย ผงชูรส ผงชูรสลงไป น้ำปลาครับ น้ำปลาแล้วก็ เกลือ คนเลยนะครับผม นี่ครับ แล้วๆข้างหม้อเลยนะครับ ข้างหม้อนี่เลย ครับผมรอให้หม้อเดือดนะครับ ข้างนอกฝนตกพี่น้อง ออกไปบ่ได้เลยนะครับ โอเครอหม้อเดือดนะครับผมพี่น้อง หม้อเราเริ่มเดือดแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ หมกไข่เฮานะครับผม แนวกินกับแกล้มนะครับผมมื้อนี้ นี่ครับ สุดยอด ไอ้หม้อเฮาสุกแล้วครับผมพี่น้องนี่ครับ สุกแล้วครับ ฮ้อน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  หมกเครื่องในนะครับผม หมกพวงไข่นะครับผมพี่น้องนี่ครับ ไปลงมือกันเลยครับ